สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินายนันทิวัฒน์สามารถโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าขอให้หาย คนเพียงคนเดียวฉุดบ้านเมืองให้ตกต่ำสร้างความแตกแยกในชาติเสือกอ้างว่าเป็นนักสร้างสันติภาพอยากเหมือนเนลสันแมนเดลานั่นเขาคือคนจริงติดคุกจริงรักชาติจริง ไม่สร้างภาพไม่ขี้โม้ไม่โกงกินไม่ปลุกปั่นไม่เอาคนในชาติมาปะทะกันเพื่อตนเองอยู่ในอำนาจ นักโทษเด็ดขาดไม่อยู่คุกอยู่โรงพยาบาลอ้างว่าทำได้ไม่ผิดกฎราชทัณฑ์ ป่าวประกาศประเทศนี้กฎกระทรวงอยู่เหนือคำพิพากษาศาลอยู่เหนือพระบรมราชโองการลดโทษให้เป็นนักโทษเด็ดขาดต้องจำคุกอีก1 ปีขอให้ราชทัณฑ์ปล่อยนักโทษคนอื่นที่เจ็บป่วยทุกคนออกมารักษาตัวนอกคุกใช้สิทธิ์นอนโรงพยาบาลอย่าให้มีเพียงคนเดียวที่ทำได้ คนเดียวในโลกนักโทษอภิสิทธิ์ไม่ติดคุกเดินหน้าได้ออกจากคุกเดินปลอตบหน้าหมอราชทัณฑ์และคนไทยทั้งชาติ ขอให้หายนะไวๆคุณจะได้มีความสุขเสียทีให้กำลังใจคปท.ที่เรียกหาความยุติธรรมคำพิพากษาศาลต้องศักดิ์สิทธิ์